สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวหลายก็มาหาน้องเข็มเนาะพี่น้องเนาะก็หลังที่ว่ามาตอนนั้นก็โดนแล้วเนาะพี่น้องนี่มีโอกาสเนาะผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามมาถามข่าวข่าวน้องเข็มเนาะสบายดีบ่เนาะว่าเฮือนเพิ่นมุงหลังคาไปฮอดไสแล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็มาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้ทางน้องเข็มเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่เนาะเพราะว่าเฮามาตอนนี้ทางเฮือนทางซ่านเพิ่นก็เงียบเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสก็สิไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ ก็ทางสร้างแก้วก็บ่เห็นเนาะทางสร้างเพิ่นหรือว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วหรือว่าจั่งใดเนาะก็ไปถาม แม่ของเพิ่นเนาะหรือว่าน้องเข็มพี่น้อง โอเคพี่น้องก็สิปรับเป็นกล้องหลังเข้าไปหาน้องเข็มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะทางเฮือนทางซ่านเพิ่นก็คือทางสร้างแก้วเพิ่นก็มุงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มุงแล้วเนาะแล้วก็มีแท่งน้ำอีกเนาะพี่น้องว้าถูกแท่งน้ำของเพิ่น ผู้สว่างก็ได้ขนมมาฝากมาตอนน้องเข็มเพิ่นเนาะ
ตรงน้ำเพิ่นกัน
หนึ่งข้าวหากายาเนาะพี่น้องเพิ่นยังฮ้อนๆ
ผ่านเพิ่นเนาะ
สบายดีน้องเข็ม
สบายดีสบายดี
อื ม
อืม
อืมบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นเนาะก็ยังบ่เคยส่องเฮือนเพิ่นจักเทื่อ
แม่นทำมาเมื่อนั้นก็ไปส่งเพื่อนเพิ่นโอ้มงแล้วเรียบร้อยแล้วดีใจน้ำน้องคิดเนาะ มันมีบนหัวบ่นะ
อืม
บ่
แน่นนาดีเนาะ
โดย
ถึงว่าจะมีบนหัวเพื่อนลงอ้อม
แล้วแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ทางสร้างแก้วเพิ่นยามาแล้วบ่บัดนี้
ยัง ยังมาอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดเรือนน้องไอเดียแล้วสิมา
โอ
เทพื้นคั่นห้องเพิ่นว่า
้
ก็คือทางเฮือนน้องเข็มนี่เพิ่นสิเฮ็ดหยังอีกอันนี้
เพิ่นว่าสิเทพื้นคั่นห้องแล้วก็โบกทาสี
เอาบุญหนองข้าวหมักข้าวมา
อืมสว่าง
ขอบบุญ
ฝากน้อง
ก็ได้ของมาฝากน้องเข็มเนาะ
ขอบคุณเด้อ
เห็นพี่น้องเลย
กินได้อยู่บ่อีหล่ะ
กินได้อยู่
อืม กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
อืม
ถ้าอย่างน้อยกินกับข้าวมื้อนี้
ลวกหมี่
โรคเมย์
โอ้
โดย
ของมักสว่างไอ้ดวงมีเนาะ
มีมีไข่ผมไข่ยีรบผมมาคอยกันเนาะ
สดร้อนๆโอ้เธอ
อืม
แม่ไปไสซะมื้อนี้
ในเรือน
โอ
อื้ มเป็นเนาะ
คือมื้อนี้นี่ทางสร้างแก้วก็สิมาเฮ็ดเวียกอยู่บ่น้อง
ยังบ่รู้ประมาณสองสามมื้อพู้นแหละ
อ๋อเพิ่นแจ้งไว้นั่นบ่
โดย ถ้าเรือนน้องไอเดียแล้วแล้วเพิ่นสิมาทางพี้เพิ่นว่า
ไอเดียแล้วเพิ่นจั่งสิมาหาเรือนน้องเข็ม
โดย
ก็คือคันว่าเพิ่นมาเพิ่นสิต่อเติมซะอีกเนาะ
เพิ่นว่ามาบัดนี้เพิ่นสิเทพื้นก่อนเพิ่นว่า
อืมก็คือกระเบื้องนี่เป็นอันเก่าหรืออันใหม่น้องนะ
อันเก่า
อ๋อแต่ว่าใช้งานได้อยู่บ่
ได้อยู่
แล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังกระเบื้องอันเก่าน่ะ
จักถ้าฟังเบิ่งได้ยินว่า
สบายดีน้อง
สบายดี
เออตุบี้มันมาเลยพี่น้องเอ้ย
ว้ายระวังเดินพุ่นนะ <laughs> หมาโดดใส่นี่
อ่าน้องน้องตุบี้มาครั้งแรกว่าจีนั่นนะ
อ้าวสบายดีน้อง
สบายดีพี่น้อง
อืมเนาะ
อืมก็มานำกันคือเก่านะพี่น้องเนาะ
สบายดี
ไปสบายดี
ก็มากับเอื้อยเฮากับีอาเฮาเนาะพี่น้อง
โอ้ยสบายด บ่าวตะบี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มา
เพิ่นก็ยัง
สองเทื่อนี่เนาะ
บ่จักเรื่องราวข่าวๆว่าน้องเข็มอายุจักปีเนาะก็ให้เพิ่นถามไปโลดเนาะ
อืม
อืมแล้วเป็นหยังพ่อน่ะ
เป็นต่อมลูกหมาก
อืมคือตอนนี้ทั้งพ่อน้องก็เป็นต่อมลูกหมาก
โดย
ก็คือบ่แข็งแรงเนาะ
โดย
เพิ่นลุกเพิ่นนั่งเพิ่นยืนได้อยู่บ่
ได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
อ๋อ ก็คือแต่ละมื้อเพิ่นก็สินอนอยู่พอเก่า
โดย เพิ่นก็เฮ็ดเวียกช่วยอยู่
อืม ก็คือตอนนี้เพิ่นนอนอยู่บ่
โดย เพิ่นกินข้าวหาก็แล้ว
อืม
อืม
หมาน้องบ่สามสี่ตัวนี่
โดย
อ๋อคือเลี้ยงหมาไว้หลายตัวแท้นี่
อืม เห็นไว้แอน เผาเพื่อนเนาะน้องเข็มเนาะ
โดย
ก็คือประตูน้องนี่สิเปลี่ยนเป็น ใหม่ว่าเปิดประตูนี่
โดย
อ๋อพุ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาสังกะสีเฮ็ดเนาะอัด ประตูต้องเปลี่ยนบานประตูใหม่วงกบใหม่นะเพราะว่าวงกบอันเก่ามันก็น้อยเนาะ น้อยแล้วก็เพเนาะเริ่มเพพังไปเบิดเลย อ้าผู้เนาะลาย เป็นอันนี้ลูกแก้วเพิ่นก็ติดแบบนี้เนาะ
เพิ่นก็ยังรอให้อันเพื่อนน้องเข็มน้องไอเดียแล้วเนาะใช่ไหม มาเฮ็ดให้น้องเข็มต่อ
โดย โดย
อันนั้นแม่น้องปกหยังไว้ทางหลังน่ะ
ปูน
อ๋อเป็นปูน
โดย
โอ้เพิ่นจะมาสาบทางในน่ะบ่นะ
อืม
โดย
อืม ทางพื้นก็สิได้เทใหม่บ่หรือว่าจังได
เทใหม่
ติดกะโหลนำบ่
โดย แม่นแล้ว
อืมก็สิได้เทใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าอันเก่ามันลูกปูนก็มีเนาะ ของเยี่ยมบ่หยังเพิ่นก็สิได้ใช้เอาออกแล้วอันเก่าเนาะนะ
โดย
มันโลกบ่เลย ก็น้องไปจากเฮือนนี่จักปีแล้วนี่
สองสามปี
สองสามปีนะจึงพ่อจังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นบ่ได้สู่อยู่เนาะ
โดย
เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่อยู่สว่าง
ถามน้องเข็มเบิ่ง
บ่มีเงินแล้วพากัน ไปอยู่แถวแปลงอ้อย
อ๋อคือว่า
หาเงินซื้อข้าวแหละ
เพิ่นก็ไปสู่อยู่เนาะ
อ๋อก็คือว่าไปหาเฮ็ดเวียกบ่อนอื่น
โดย
แต่บ่มีผู้ดูแลเรือนมันก็เลยเก่าก็เลยหมองเนาะ
โดย
อ๋อคือเรือนของน้องนี่เฮ็ดมาจักปีแล้วเบิ่งนี่สภาพ
สิบปี
สิบปีเนาะ
โดย
แต่ก็บ่ค่อยอยู่
โดย
มันก็เป็นเรือนเก่าเนาะ อืม ก็บ่เคยส่องในเรือนเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้อง
เป็นจังได๋ไปต่อได้บ่ยา
โดย แม่บุญเอามาให้ได้สองมื้อนี้แล้ว
อื ม
อืม
คือบัญชีไรสิได้ไปต่ออีกบัดนี้
ยาเบิดฮอดครบสิบห้ามื้อแล้วไปต่อใหม่
อืม
ก็คือเวลายาเบิดแหละเจ้าเอายาให้แม่บุญไปต่อให้ น้องเข็มก็อยู่เรือนท่าคือเก่า
โดย โดย
อ๋อไปแต่แม่บุญบ่
ลางเทื่อก็เพิ่นให้เอาตัวไปกวดก็ได้ไปนำเพิ่น
อืม แล้วแต่หมอเพิ่นนัดเพิ่นบอกเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าช่วงนี้ก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โดย
แข็งแรงขึ้นเนาะน้องเข็ม
แต่ค่ากินยานี่ว่าดีขึ้นแล้ว
อืมก็ดีใจนำน้องเข็มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ายามถูกเนาะสว่าง
แม่น แม่นเนาะก็น้องเข็มก็สิหน้าตาก็สิไคกว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
หน้าตาก็สดชื่นแจ่มใสขึ้นเนาะ
โดย แต่กี้เราเมื่อยแต่บ่ได้กินยาโดย
เมื่อยเนาะ
อืม พอเรากินยาแข็งแรงขึ้นเนาะ
โดย
เราก็สิดีขึ้นแหล้วเนาะสว่างเพราะว่าตอนตอนนั้นเพิ่นยังบ่ทันได้รักษาเนาะ
แม่น ตอนนั้นเพิ่นยังอยู่ป่าอ้อยอยู่เนาะเพิ่นว่า
กิน
เพิ่นบ่ได้ไปหาหมอ
ก็ยังบ่รู้ซ้ำว่าตัวเองเป็นหยัง
เพราะว่าบ่เคยไปกวดบ่
อืม
โดย
อืม ก็โชคดีเนาะที่ว่า มีคนเจอตัวน้องเข็มแล้วก็พาไปหาหมอจะได้รู้ว่าเป็นหยังรักษาทันเนาะ
อืม
มันบ่สายเกินไป
โดย
คือว่าน้องเมื่อยเนาะเป็นที่แรกแม่นบ่เนาะ
โดย เมื่อยแล้วก็เพลียแหละ
อืม
หากบ่รู้ว่าตัวเองเป็นหยัง
อืม รู้แต่ว่าเมื่อยเพลียเนาะ
อืม
โดย
เป็นเมื่อยๆสั่นๆบ่หรือว่าจั่งใดสั่นบ่
โดย ลางเทื่อเมื่อยก็แบบนั่งลง ไปหาดำนารับจ้าง
อืมใจสู้ดีเนาะน้องเข็มเนาะ
หากบ่ บ่กล้านั่งโดนย้านเพิ่นเว้า
อื
ไปรับจ้าง
อืมเพราะ
ม
เพิ่น
ว่าเราไปรับจ้างเป็นวันบ่แม่นเป็นเหมาเนาะ
โดย
เจ้าบ่ได้บอกแม่บ่จ๊ะ
ก็บอกแล้ว หากก็คิดว่าเมื่อยไปธรรมดา
อืม
คิดว่าเมื่อยปกติของ
อืม
โดย
ร่างกายเราเนาะ
โดย
บ่น้องเพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นมีโรคประจำตัว
ยังดีที่น้องเข็มบ่ล้มคาไหนาเนาะ
โดย
ล้มคาไหนาโอ้ยเต็มที่แล้ว
เมื่อยก็อดเฮ็ดเนาะน้องเนาะ
โดย
อ๋อสู้เต็มที่ฟังเด้อน้องโตบี้ น้องเพิ่นเมื่อยสิเป็นลมเป็นแล้งก็ยังตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
<laughs>
ฟังน้องเล่าแล้วก็ชีวิตก็ ผ่านทุกข์ผ่านหยังมาสมควรเนาะสว่างกว่าสิมีมื้อนี้
แม่น
โดย บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิมา
อื
ยื่นมือเข้ามาช่วย
ม
ก็ดีใจ
อืม คือแบบคล้ายๆความฝันเลยเนาะตอนนี้นี่
โดย
บ่คิดว่าสิได้มาอยู่เรือนแบบนี้บ่คิดว่าสิมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือพาไปປິ່นปัวรักษาเนาะ
โดย โดย บ่คิดว่าสิได้มาอยู่บ้านอยู่เมืองนำหมู่แล้ว
อืมคิดว่าสิได้อยู่แต่สวนอ้อยเนาะ
โดย
มันก็ส่ำความฝันแหละเนาะน้องเนาะเพราะว่าปึ๊บปั๊บเลย
โดย
แต่ว่าตอนนี้น้องก็แบบได้รับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเนาะ
โดย
ก็มีผู้ใหญ่หลายภาคส่วนบ่ช่วยเข้ามาบัด
โดย ทางบ่าวพามีแล้วก็ทางแม่บุญ
อืมก็คือยังช่วยอยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
อ๋อคือว่าผู้ใหญ่ทางแม่บุญก็เพิ่นสิช่วยจนกว่าน้องเข็มสิหายจากโรคนี้เนาะ
โดย
อืมสิบแปดเดือนเนาะ
โดย
อืมโดนเนาะน้องโตบี้
แม่น
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ยังมีความหวังที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยตลอดบ่แม่นถ้าเป็นเงินน้องเข็มเองก็บ่รู้ว่าสิเอามาแต่ไสเนาะ
โดย ขนาดหาเงินซื้อข้าวยังสิบ่พอแล้วอะนะ
แม่นเนาะข้าวหนึ่งข้าวสอบหนึ่งก็เป็นหกเจ็ดแสนบ่โตบี้
แม่น ข้าวก็แพงพี่น้องเดี๋ยวนี้
ข้าว
ข้าวขึ้นราคา
ข้าวบัดแพงค่าแรงบัดถูกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs>
ขายแห้งเฮาสิเว้าเอาแพงเพิ่นก็บ่จ้างเฮาเนาะแม่นบ่สลาย
แม่น เวลาเราไปเฮ็ดเวียกนี่เราได้ค่าแรงถูกๆแต่เวลาเรามาซื้อของนี่แพงเนาะ
โดย
สุดเลยพี่น้อง
ถ้าว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานแล้วก็น้องเข็มก็สิไปอยู่ป่าอ้อยคือเก่าบ่
ก็หาเฮ็ดงานไปแบบ
อืมสิบ่กลับไปเนาะป่า
คือเก่า โดย
แต่ว่าตอนนี้
อ้อยบัดนี้ สวนอ้อยเนาะพี่เนาะ
น้องเข็มคือสิบ่ได้ไปง่ายเนาะจนกว่าโรคสิหายเนาะ
โดย ก็อยากไปอยู่ หากบ่มีเวียกเฮ็ด บ่มีคนรับจ้างแล้วช่วงนี้
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีคนรับจ้างน้องเข็มเฮ็ดได้บ่
ได้
บ่แม่นเพราะว่าเอื้อเอื้อยเป็นห่วงเพราะว่าน้องเข็มก็สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงหั้นนะก็
ก็รอให้หายดีก่อนเนาะ
แม่นว่ามีเวียกให้น้องเฮ็ดแต่ว่าถ้าน้องไปเฮ็ดตอนนี้ย้านโรคกำเริบคืนย้านย้านโรคมันคืนหั้นน่ะ
โดย
ก็บ่ฟ้าวเฮ็ดเนาะถึงว่าสิมีคนจ้างก็ก็อยากให้ไปแต่แม่น้องเนาะเพราะว่าน้องก็แบบถ้ามันกลับคืนมามันก็สิยากเนาะ
โดย แต่ในใจก็อยากเฮ็ดอยู่
อยากเฮ็ดแต่เราก็เฮ็ดบ่ได้เนาะถ้ามันเป็นแบบย้านมันหนักกว่าเก่าเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าร่างกายน้องเข็มก็แบบยังห้าสิบห้าสิบอยู่เนาะยังบ่แข็งแรงปานใดเนาะคนเคยเฮ็ดเนาะก็แบบอยู่ซื่อๆบ่เป็น
อยู่บ่ได้โดย
อืม
น้องเข็มนี่โอ้สุดยอดเนาะถึงว่าสิโตน้อยๆก็ดุมันพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้อยู่บ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> เป็นคนขยันเนาะ
ก็คือน้องเข็มเรียนฮอด ป.ห้า เนาะ
โดย
แต่ก็บ่ได้เรียนอีก
โดย
อืม
แต่ก็บ่ได้เรียนเลย
แล้วอยากเรียนแม่นบ่
โดย อยากเรียนอยู่
ถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่แบบเบิ่งอยู่และช่วยเหลือน้องคมน้องเข็มให้เรียนน้องน้องเข็มสิเรียนบ่
เรียน
อืมสิเรียนต่อเนาะ
โดย
คันว่ามีผู้อุปถัมภ์เนาะ
โดย
อืม
เราเรียนเราก็จะได้มีความรู้เนาะเพราะว่าเรียนฮอด ป.ห้า เพื่อใหญ่ไปก็เพื่อใหญ่เป็นสาวใหญ่ใหญ่เต็มโตเนาะหลายๆปีก็คงสิลืมเนาะคันว่าแบบผู้ใดปึกแน่เนาะเพราะว่าเรียนฮอดห้อง ป.ห้า ก็ก็สิลืมง่ายเนาะคันเราเรียนไปไกลๆก็สิน่าลืมเนาะน้องโตบี้
แม่น
ป.ห้า มันก็ยังกะเกอะกะกะเนาะบางคนก็ <laughs>
พออ่านได้เขียนออกพี่น้อง
เอาหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืมสิบห้าปีเนาะน้องโตบี้ คือตอนแรกเห็นน้องเข็มหลายๆช่องมาถ่ายน้องเข็มเพิ่นก็หน้าตาเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะ เวลาออกในคลิปแต่ละช่องน่ะหน้าตาน้องเพิ่นก็เป็นซีดๆเนาะ
โดย
ก็ตอนนั้นก็ทรงสิเมื่อย
ตอนนั้นเมื่อย โดย
เพราะว่าเห็นเขาถ่ายอยู่ตอนที่น้องไปอยู่ในสวนอ้อยเนาะก็แบบหน้าตาซีดเหลืองเนาะ บ่มีแบบบ่มีสีสันส่ำตอนนี้
โดย กินยาแล้วไคแหน่
อืม คือทุกมื้อนี้ก็น้องก็คือสิบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้
โดย
อืม
มีแต่ลุกขึ้นมาแล้วก็นึ่งข้าว ตั้งถ้วย
อืม น้องเข็มบ่เป็นคนเฮ็ดน่ะ
โดย
ทางแม่ได้เฮ็ดหยังแม่น่ะ
แม่ก็เบิ่งน้อง
อ๋อ แม่ก็เอาน้อง
โดย
เพราะว่าน้องก็ยังน้อยเนาะ
โดย
จักเดือนนะน้องเจ้าน่ะ
ห้าปี
ห้าปี
น้องเจ็บแข้วแหละ เบิ่งน้องแหละ
เจ็บแขวแมงน่ะบ่
โดย
ได้ได้ไปถอนบ่
บ่
อ๋อ เป็นหยังคือบ่ถอน มันน้อยโพดหรือว่าจั่งใดเขาบ่ถอนให้บ่
ยังบ่รู้ ยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
อืม
แล้วเฮ็ดจั่งใดน้องเจ็บแขวแล้วเอาหยังใส่
แม่กินยาปีแล้วก็ลา
คือทุกมื้อนี้บ่น้องเจ็บแขวน่ะ
โดย
อ๋อ แต่ว่าเบิ่งแขวเพิ่นเป็นแขวแมงบ่
โดย
มีแต่เอายาอำปีกับยาพาราให้กิน
โดย
อ๋อ แล้วบ่ได้เอายาหยังใส่ในแขว
โดย
อืม
กลางคืนมาแล้วก็ไห้
อืมแล้วนี่เพิ่นก็ยังเจ็บบ่
ก็ยังเจ็บอยู่
อืมบ่าวโตบี้ก็เคยเป็นเนาะพี่น้องเจ็บแขวแมง
แล้วบ่าวโตบี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ
บ่าวโตบี้ก็แม่เพิ่นไปซื้อยามาให้กินยาน้ำแมวพี่น้องเอ้ย
เซาบ่
เซามันก็เซาโอ้ยเซาได้หลายปีเลยแหละมันเป็นยาขวดน้อยๆพี่น้องประมาณน้อยๆประมาณข้อมือนี่นะ
คือยังบ่ อืม แต่คือยังบ่ได้ถอนเลยตอนนี้
ยังมันก็โอ้
รู้บ่ว่ายาอันชื่อหยัง
บ่ฮู้คือกันว่าชื่อหยังแม่เพิ่นซื้อมาให้ซื้อมาให้ก็ใส่อย่างเดียวตอนนี้
อ๋อ ก็คือเป็นยาเราซื้อจากแมวบ่
แม่นซื้ออยู่ตามตลาด
ขวดน้อยๆบ่
แม่นประมาณข้อมือนี่แหละข้อมือหนึ่ง
อ๋อเราเราไปถามเขาว่ายาเจ็บแขวบ่
แม่นแม่เพิ่นน่าจะไปถามว่าอันมียาเจ็บแขวบ่เพิ่นก็เพิ่นน่าจะรู้ดอกคันไปถามแพทย์หมอเพิ่นน่ะ
อืม แม่นๆเนาะ
เพราะว่าบาโตบี้ก็เคยเจ็บกลางค่ำกลางคืนนี่มานอนบ่ได้พี่น้องจนนั้นแม่เพิ่นก็อีต้นเพิ่นก็ไปซื้อยามาให้บาโตบี้ใส่
แต่ก็คือ
ใส่บ่ฮอดชั่วโมงก็เซา
โอ้ เห็นผลไวเนาะ
แม่นเซาก็จนเดี๋ยวนี้แหละเป็นตั้งแต่ว่างปีกายนี้คือว่า
ก็คือทางแม่น้องเข็มนี่บ่เคยไปซื้อจักเทื่อบ่
บ่ บ่ได้เคยไปซื้อจักเทื่อ
คันคือว่าแม่น้องเข็มไปตลาดนี่เพิ่นไปตลาดอยู่ไส
ไปก็มีแต่ตลาดแคมทาง
อยู่บ่อนใดน้อง
อยู่ร้านแคมทางพู้นล่ะ
มันเป็นตลาดเขาเปิดทุกมื้อบ่
โดย เป็นร้าน
เป็นร้านค้า
โดย
อ๋อ คือว่าแถวนี้นี่บ่มีตลาดบ่
บ่ มีแต่บ่อนอยู่
อืม
มีตลาด
อยู่บ่อนใกล้อั่น โรงงานน้ำตาลนั่นบ่ตลาด
โดย
แต่ว่าตลาดอันเขามีทุกมื้อบ่หรือว่าจั่งใด
โตอยู่แคมลานรถนี่เป็นบางมื้อ
คันว่าตลาดใหญ่เนาะน้องเข็มไปตลาดใด
บ่ได้เคยไปจักเทื่อ
อ๋อ แล้วเวลาน้องซื้อเสื้อผ้าน้องซื้ออยู่ตลาดน้อยๆนี้
บ่ได้ค่อยซื้อจักเทื่อมีแต่อ้ายมาเยี่ยมอ้ายเลยซื้อให้
อ้ายอยู่ไส
อยู่บ้านเมียพู้นแหละ
อ๋อ แบบมีแต่อ้ายซื้อมาฝาก ก็คือตั้งแต่น้องเข็มน้อยจนอายุสิบห้าปีนี่ยังบ่เคยซื้อเสื้อผ้าเอง
โดย บ่
อืม
ใจต้นเพิ่นเนาะสลาย
แม่น ก็คือมีแต่ทั้งแม่ซื้อให้และทั้งอ้ายซื้อให้เนาะ
โดย
บ่เคยไปเลือกเองจักเทื่อ
โดย
อืม แล้วเราสิรู้ว่าเราอยากได้หยัง
ก็บ่มีแนวอยากได้
เพราะว่าเราบ่เคยไปเห็นและบ่รู้ว่ามีหยังเนาะ
โดย
เราก็ อืม ก็นึกภาพบ่ออกว่าเพิ่นขายหยังแหน่แม่นบ่น้องเข็ม
โดย
โอ้ ฟังชีวิตเพิ่นเล่าแล้วก็เป็นตาสงสารน้องเพิ่นเนาะโตบี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นยังบ่เคยไปในตลาดเราบ่รู้ว่าตลาดนี่เพิ่นขายหยังเนาะ
อืม
ก็มีแต่อ้ายเพิ่นซื้อมาฝากแล้วก็แม่เพิ่นไปแล้วเห็นแล้วก็ซื้อให้เนาะ
โดย
อืม
ซื้อก็ได้ญาดซื้อใช้นี่แหละ
ญาติซื้อใส่
โดย
เป็นหยังคือญาติล่ะน้อง
บ่มีเงินแหละ
อ๋อ ก็คือว่าถ้าซื้อให้เจ้าก็ต้องซื้อให้น้องใช่บ่
โดย
มันหลายคนเนาะ ซื้อให้คนหนึ่งยังคนหนึ่ง
โดย
อืม
อ้ายก็โดนโดนมาเยี่ยมเทื่อหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไกลเนาะ
โดย ลางเทื่อก็เป็นปีสองปีจั่งมาเยี่ยมเทื่อหนึ่ง
อืม แต่ตอนนี้น้องเข็มก็คิดอยากไปตลาดอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ เคยเห็นเทื่อหนึ่งแม่บุญพาไป
ตลาดใด
เซโน
โอ้ น้องเข็มเคยไปตลาดเซโน
โดย
เป็นจั่งใดล่ะความรู้สึก
ม่วน
ม่วนบ่
โดย ดีใจ
อ๋อ แล้วน้องเข็มได้หยังน้องเข็มไปตลาดเซโน
แม่บุญซื้อเสื้อให้
โอ้ เลาะ เลาะจนแบบครบเลยบ่ตลาดเลาะสุดบ่
บ่ บ่เคยเลาะสุดจักเทื่อ
อ๋อ เพราะว่ามันก็กว้างอยู่เนาะ เลาะน้อยๆก็ฟ้าวออกมาบ่
โดย แล้วก็ตั้งแต่บ่าวเตียงพาไป
อ๋อ โดนแล้วบ่บ่าวเตียงพาไปน่ะ
สามปีแล้ว
โอ้ สามปี ก็คือสิตั้งแต่ตอนนี้ก็อายุสิบห้าเนาะ
โดย
ตั้งแต่สิบสองปีพู้นบ่
อืม จนสิลืมเลยเนาะ คันว่าภาพแบบ คันว่า
โดย
คันว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงในตลาดก็บ่จื่อเลยเนาะ
โดย
อืม ถ้ามีโอกาสก็อยากพาน้องเข็มเพิ่นไปเลาะตลาดเนาะน้องโตบี้เนาะ
แม่น
ฟังเพิ่นเล่าแล้วก็น่าสงสารเนาะ
ไปต้นเพิ่นเด้พี่น้อง
โดนๆจั่งได้ไปตลาดเนาะ คันมีโอกาสเนาะก็อยากพาน้องเพิ่นไปเที่ยวไปหาดินแถวตลาดเนาะ ไปบ่อนที่น้องเพิ่นอยากไปเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็แต่ก่อนน้องเพิ่นก็อยู่แต่สวนอ้อยเนาะ สวนอ้อยไปหลายๆปี
โดย ใหญ่ในป่าอ้อย
อื
อยู่แต่น้อยจนใหญ่แล้ว
ม ใหญ่ ใหญ่ในป่าในดงเนาะ
โดย
ก็คือน้องเข็มนี่ก็มีหมู่อยู่บ่ใหญ่ในป่านี่
มีหมู่คนเดียว
หมู่นี่เรือนใกล้กันบ่หรือว่าจั่งใด
โดย เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานนำพ่อเพิ่น
ก็คือหมู่เพิ่นก็อยู่สวนอ้อยคือกัน
บ่ พ่อไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานน้ำตาล แล้วไปนำพ่อเพิ่นแล้ว
อืม แล้วหมู่นี่คือว่าคบกันอยู่โรงเรียนบ่หรือว่าอยู่ไส
โรงเรียน
อ๋อแต่ว่าน้องเข็มมีหมู่คนเดียว
โดย
คนอื่นนี่บ่กล้าเว้านำเขาบ่หรือว่าจั่งใด
คนอื่นเขาเจ้าไปเฮ็ดงานนำแม่เขาเจ้าเบิด ลางคนก็อยู่สวนยาง ลางคนก็อยู่เมืองไทย
อืมหมู่นะ
โดย
เวลาน้องเข็มไปโรงเรียนนี่หมู่ในโรงเรียนนี่ก็บ่ได้ค่อยเว้านำกันบ่
โดย น้อยคนเว้านะ
เป็นหยังน้องเข็มบ่กล้าปากนำเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
ก็เว้าอยู่
แต่ว่าเราบ่สนิทบ่
โดย
อ๋อส่วนหลายหมู่สนิทนี่สิมีคนเดียวเนาะ
โดย
อืมก็คือน้องเข็มนี่บ่ได้มีโทรศัพท์บ่ตอนนี้นี่
บ่มี
อืมบ่มีโทรศัพท์ติดต่อหาหมู่ก็บ่ได้เนาะ
โดย
อ๋อฟังชีวิตน้องเข็มเล่าให้ฟังแล้วก็เพราะว่ามาตอนแต่ก่อนก็บ่เคยถามชีวิตน้องเข็มแบบนี้เนาะก็พอน้องเพิ่นเล่าแล้วก็โอ้พี่น้องเนาะน้ำตาสิไหลนำเนาะน้องโตบี้เนาะ
แม่นได้ต้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าชีวิตน้องเพิ่นก็ใหญ่อยู่กลางป่ากลางดงเนาะก็คือว่าบ่ป่าบ่ดงก็คล้ายๆเนาะเพราะว่าอยู่สวนอ้อยเนาะสวนอ้อยเพิ่นก็กว้างๆแต่ว่าสิมีแบบเจ้าเดียวเบิ่งแม่นบ่
โดย
เพิ่นสิมอบให้เจ้าเดียวเบิ่งเนาะสวนเฮาสิกว้างก็และอีกอย่างก็สิมีแต่ครอบครัวของแม่น้องเข็มเนาะที่อยู่ในสวนอ้อยเนาะ
โดย โดย
เฝ้าอ้อยให้เพิ่นบ่
โดยเผาอ้อยเพิ่นแล้วก็เผาไดเพิ่นแหละ
อืม แล้วบัดนี้ปีเพิ่นให้เป็นปีบ่หรือให้แบบใดเงินน่ะ
เดือนหนึ่งล้านห้า
เบิดครอบครัว
โดย
ข้าวเพิ่นซื้อให้หรือซื้อเอง
ซื้อเอง
โอ้ล้านห้าสมมุติว่าเรามีสามสี่คนก็ให้แต่ล้านห้ามันก็บ่คุ้มกินเนาะเพราะว่าการใช้จ่ายซื้อหยังแต่ละมื้อมันก็แพงสมมุติว่าเงินแสนหนึ่งนี่ไปซื้อในตลาดได้หยังแหน่โตบี้
โดย
อืมผักก็ยังอั่นเบิดเป็นแสนเลย
อื
<laughs> ซื้อแต่ผักก็ยังบ่อยากพอแหล้วพี่น้องเอ้ย
มแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ซี้นหมูก็ โลเจ็ดสิบปลายก็ซื้อแต่โลเดียวเนาะ
โดย
อืม
ก็เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยก็ดีใจ
แม่นแต่เอื้อยก็ดีใจนำน้องเข็มเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเนาะให้สิให้น้องเข็มผ่านพ้นจากโรคร้ายนี่เนาะก็ดีอกดีใจนำที่ว่ามีผู้มาช่วยเนาะบ่ว่าจะเป็นภาคส่วนใดก็ดีเนาะก็ยินดีนำน้องเข็มเพิ่นที่ว่าถือว่าน้องเพิ่นก็มีบุญเนาะน้องโตบี้เนาะ
โดย โดย
แม่นที่ยังมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเพิ่น
ที่มี ที่ยังมีผู้ใหญ่มองเห็นเนาะ
แม่น
ชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปบ่น้องโตบี้เนาะเราต้องจื่อคำนี้เนาะสู้ๆน้องเข็มเนาะ
โดย
เอื้อยหลายกับน้องโตบี้เนาะก็สิเป็นกำลังใจให้เนาะเพิ่นก็อายุห่างจากน้องเข็มก็
สามปี
สามปีรุ่นอ้ายเนาะเพราะว่าน้องเข็มสิบห้าโตบี้ก็สิบแปดบ่
โดย
แม่น
อืมเอื้อยกับอ้ายเนาะก็สิมาให้กำลังใจเด้อถึงว่าสิ
โดย
ถึงว่าสิบ่ได้ซอยหยังก็มาให้กำลังใจเนาะเป็นห่วงเป็นใยน้องเข็มฮักแพงคือเก่าเนาะ
โดย ก็ขอบบุญขอบคุณบ่าวสาวเด้อที่มาเยี่ยมมายาม ก็ให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ไปทางใดให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ สาธุ
สาธุคือกันเนาะเอื้อยก็สิบ่รบกวนน้องก็สิให้น้องไปพักผ่อนเนาะก็คือมื้อนี้นี่คือสิบ่มี
อืม
YouTube มาหาน้องเนาะ
โดยไป
เพราะว่าบางช่องเพิ่นก็มาเมื่อวานนี่ก็สิฮู้ว่ามื้อนี้ช่างแก้วบ่มาเฮ็ดเวียกบ่
โดย
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้บ่หรือว่ามื้อวานนี้เพิ่นมาบ่
เมื่อวานนี้เพิ่นมาแม่บุญมาแล้วก็บ่าวศรี
อ๋อ
บ่าวพามี
อืมแต่ว่าน้องก็บอกเพิ่นได้ว่ามื้ออื่นนี่สิสิบ่มีสร้างมาเนาะ
โดย
พุ่นแหล้วจนสร้างมาสร้างแก้วมาให้เรือนเพิ่นจั่งสิมาเนาะ
โดย ก็แม่บุญติดตามสร้างแก้วอยู่เรือนน้องไอเดีย
อืม อ๋อ โอเคน้องก็สิบ่รบกวนน้องเนาะก็ขอให้น้องหายจากโรคนี้ไวๆเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อสบายดีน้องเข็ม
โดย สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็มาหาน้องเข็มคือเก่าเนาะก็มาแต่ก่อนก็บ่ได้ถามชีวิตน้องเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าพอได้มื้อนี้เนาะได้ยินน้องเพิ่นเล่าสู่ฟังก็โอ้พี่น้องเนาะน้ำตาสิไหลนำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะชีวิตน้องเพิ่นก็น่าสงสารเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็อยากไปตลาดเนาะแต่ก็โดนๆจั่งมีโอกาสได้ไปเนาะพี่น้องเนาะฟังชีวิตน้องเพิ่นเล่าก็สงสารน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขอปิดไปก่อนเนาะก็ไว้พ้อๆกันคลิปหน้าเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ